สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัชพลชูสร้อย ผมเป็นมัคคุเทศน์น้อยของกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจะพาเยี่ยมชมค่ายสมเด็จพระนั่งเกล้าว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ ตามมาเลย นี่คือพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ซึ่งทรงเป็นพระมหากษัตริยาธิราชที่เปี่ยมล้นด้วยพระปรีชาสามารถในทุกด้าน ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณกองพลทหารราบที่สิบเอ็ดได้อัญเชิญพระบรมราชานุสาวรีย์มาประดิษฐานและขอพระราชทานเป็นนามค่ายแห่งนี้ ต่อไปเราจะไปเยี่ยมชมภายในค่ายว่ามีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย ชนพันร้อยสิบเอ็ด มีของกินมากมาย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะครับ โอ้ นี่แหล่งชุมชน ใส่แมสก่อนดีกว่า นี่คือสนามยิงปืนเจ้าสัว ไปดูข้างในกันเลยครับ นี่คือภายในสนามยิงปืนเจ้าสัว เหมาะสำหรับผู้ที่สนใจในการยิงปืนและการฝึกซ้อม และที่นี่ยังมีพิพิธภัณฑ์อาวุธโบราณที่ใช้ในสงครามให้เยี่ยมชมอีกด้วยครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงศูนย์การเรียนรู้แล้วนะครับ ศูนย์การเรียนรู้เนี่ยเป็นแหล่งการเรียนรู้และคลังอาหารของหน่วยพร้อมและเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของกำลังพลและครอบครัวครับ นี่คือพระบรมราชานุสาวรีย์ ในหลวงรัชกาลที่เก้า ประดิษฐานไว้ ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นต้นแบบในการใช้ชีวิตแบบพอเพียง มีพืชผักสวนครัวอีกมากมาย มีทั้งกะเพรา มีทั้งอ้อย มีทั้งมะม่วง มีทั้งข่า ทั้งขิง ศูนย์การเรียนรู้ นอกจากจะมีผักแล้ว ยังมีสัตว์อีกหลายชนิด เช่น ห่าน กระต่าย ไก่สามสายพันธุ์ และวัว ซึ่งเราเลี้ยงไว้เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านปศุสัตว์สำหรับผู้ที่สนใจและต้องการศึกษา เราไปให้อาหารเลยครับ สำหรับวันนี้กับผมมัคคุเทศน์น้อยของกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด พาเยี่ยมชมค่ายสมเด็จพระนั่งเกล้าหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่รับชมไม่มากก็น้อยและโปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ